ได้ปะ
เอ้ยพอมีทัน
ไปไหนแล้ว เอาให้ทันเอาให้ทันเร็วเร็วเร็ว
ทันที่ไหนสิ
เอาให้ทันเร็วเร็ว ย้ายเข้าสวิงเขาตักให้เลย ได้ปะ เอ้ปลาช่อนครับตัวใหญ่เลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้หนุ่มโรงงานวิถีไทยบ้านนะครับ สิมาหาปลา ขี้คราดครับ พูดครับตรงพูดแล้วครับตามไปเบิ้งเลยครับกำลังถ่ายอยู่ พร้อมลุยแล้วครับลุยครับ เก็บปลาขี้คราดครับ ปลาขี้ นี่ครับแต่ก่อนนี่เป็นควายเดี๋ยวนี้เป็นรถ หาปลาขี้คราด นี่นี่นี่เร็วนี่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 เร็ว นี่ นี่ครับ ปลาขี้คราดขึ้นแล้วครับปลาขาวสอย นี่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  จัดเลยเห็นหัวปะ อะไรปะ อะไรปะ ปลาขาวน้อย นี่ครับปลาขาวน้อย ปลาขาวสอยครับ นี่แหละอันนี้คือหาปลาขี้คราดครับ น้อยๆปล่อยมันซะ นี่ในตัวนึงเนี่ยลอยคอแล้วนะครับ ลอยเลย ลอยเลยนะตักเลยนะ พูนปลาเมียพูนล่ะโอ้ย
ใช่ อืม
นี่ครับปลาขี้คราด ได้แล้วครับ
อืม
เอาปลาขาวล้วนๆเอาก็ดีบ่เอาดอกครับ
ได้หาปลาที่ขาดยิ่งแปะ ก็คือ
นี่ย้ายนี่เซียนครับนี่เซียนเลย
หมาตายเลย
แล้วมัน รถตีมันจะออกซิเจนหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับของย้ายแห่งได้หลาย โอ้ย้ายได้ปลานิลด้วยเว้ย ปลาช่อนเล็ก นี่ครับปลาชิคาด นี่ตัวหนึ่งนี่ เนี่ย ตัวหนึ่งเห็นไหมครับ เรียบร้อย
หนูตัวนี้กินไหนฮะ
นี่ปลาอะไร ได้ปะ
เอ้ยพอมีทัน
ไปไหนแล้ว
ช่วงนี้แล้วนะ
ไปแล้วไอ้เนี่ยปลาช่อน ปลาโต นี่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 ครับนี่ตัวใหญ่เลยนี่ นี่ครับ
เอาอีกทัน
เรียบร้อยอ้าว
ไม่ทัน
นี่
ไหนอะ
เอาให้ทันเอาให้ทันเร็วเร็วเร็ว
ไม่ทันที่ไหนสิเอา
เอาให้ทันเร็วเร็ว
ไหนอะ
โน่นโน่นเอาให้ทันเร็วตักเลย ได้ยัง เอายืมสวิงเขาเอาอ่ะให้สวิงเขาตักให้ ได้ไหม หัวหน้าข้างหลังหัวหน้า ย้ายเข้าสวิงเขาตักให้เลย ได้ปะ เอ้ปลาช่อนครับตัวใหญ่เลย นี่นี่นี่เดินไกลไปแล้ว
เอาไม่ได้หรอกนะ
ครับ ปลา ฉีคาด ต้องเก็บปลาฉีคาด
ไอ้เจ้าปลาน้อย
นั่นตัวนึงอ่ะ นั่นละเออ
โอ้ยผมก็หาปลาขี้คราด
นี่ครับปลาขี้คราดของจริงของแท้ นี่ครับ
บรรยากาศแบบเด็ก
นี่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 ครับตัวนึงนี่ตัวนี้ครับนี่ สอง โอ้ยปลานิดหน่อย
ๆปลานิลน้อย
ปล่อยสเปียงเฮ้ตัวน้อยๆนี่ นี่ครับ บรรยากาศ หาปลาขี้คราด ปลามัน ออกซิเจนมีหน่อย มันก็เลยขึ้นหัวครับภาษาอีสานว่าขึ้นหัวนะ เอารถ บรรยากาศ นี่ เก็บปลาขี้คราดครับ ปลาขี้คราด นี่ครับ ปลาสอย ปลาสอยครับ ปลาขี้คราด ก็ได้เดินตามกล้วยครับวันนี้เดินตามรถ ปลาน้อย ปลาน้อยครับ นี่เป็นน้าเพราะว่า นี่ครับ วันนี้ได้ ไข่เนียอยู่ครับวันนี้ แล้วก็ได้ ปลาข้อ กับปลาดุก มื้อนี้ก็หาปลาขี้คราดเนาะครับเนาะ เก็บปลาขี้คราด ปลาขี้คราดครับ พอแล้วแลงอยู่ครับ อันนี้สิเป็นพวกปลาตัวใหญ่ๆ จักหน่อยเนาะ ปลาก็สิโตปลาดุกแน่ ปลาค่อแน่ ปลาตะเพียน ปลานิลครับ ตายซ้ำ โอเคครับ ท่านผู้ชมท่านไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ